สวัสดีครับผมนายจิรชาติดันกระทูนะครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับปลูกผักของผมนะครับผักอะไรเหรอผักกาดขาวไง โอ้โหพระเจ้าช่วยผักกาดขาวของผม เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลยเดี๋ยวก็คลิปเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละนะเอาโอเคโอเคตามนั้นนะวู้ โอเคมาพูดถึงโปรเจกต์ที่ผมทำกันนะครับโปรเจกต์ที่ผมทำก็คือการปลูกผักกาดขาวนะ ซึ่งผักกาดขาวผมผมปลูกมาสองสามเดือนแล้วตั้งแต่ช่วงเดือนตุลานะ น่าจะประมาณนั้นแหละเพราะผมก็จำไม่ค่อยจะได้แล้วเรื่องก็มีประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวไปดูผมนำเสนอกันเลยไปเลย เริ่มแรกจากที่ผมไปซื้อเม็ดผักกาดขาวมาก่อนตามที่ภาพนะครับ <laughs> ก็ตามภาพที่เห็นนะครับผมซื้อเม็ดผักกาดขาวมากำลังจะหว่านเมล็ดพอดีเชิญชมกันได้เลย โอเคก็สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็พรวนดินเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยพรวนดินเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยพรวนดินเสร็จแล้วที่ผมเพิ่งมามาถ่ายตอนกลางมืดก็ไม่ใช่เลยหรอกตอนเช้าแม่งไม่ค่อยว่างไงประเด็น ตอนนี้จะถึงเป็นถึงเวลาขั้นตอนการลงเมล็ดแล้วนะ ซึ่งเมล็ดผมก็จะมีประมาณว่า แบบนี้เม็ด นี่เมล็ดผักกาดขาวนะ อู้พระจันทร์สวยจัง รู้เจ้าเหมียว โอ้เจ้าเหมียวเจ้าเหมียวเฮ้ยเจ้าเหมียวผมถ่ายไม่เห็นหรอก นี่ก็ค่ำแล้วจะหกโมงเย็นแล้ว หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นก็เกิดปัญหานิดหน่อยฝนตกน้ำท่วมสิครับแปลงผักผมเสียหายโอ้พระเจ้าช่วย แต่ไม่เป็นไรทุกปัญหาย่อมมีทางแก้ผมเลยย้ายที่ปลูกผักไปปลูกผักในสวนแทนแต่ผมดันไม่มีฟุตเทจดูสิผมมีแต่ภาพถ่ายไว้ก็เชิญไปดูได้
Two thousand years later.
เริ่มแรกมันก็กลายเป็นต้นเล็กอย่างนี้นะสักพักมันก็จะโตขึ้นก็โตขึ้นแบบนี้ครับกลายเป็นต้นเล็กแบบนี้นี่คือภาพฟุตเทจที่ผมเอามาจากภาพในเน็ตนะครับตามนี้แหละครับ <laughs> ผ่านไม่กี่วันผมก็ไม่อาจทราบได้ครับตอนนี้มันโตเป็นเป็นอย่างที่เห็นนะครับแบบที่ภาพเห็นนะ <laughs> โตเป็นเป็นหนุ่มแล้วเจ้าผักกาดน้อย เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะมาเล่าถึงประโยชน์ของเจ้าผักกาดขาวกันเด้อ วู้เย่ประโยชน์ของผักกาดขาวนะครับช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันมีแคลเซียมช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันช่วยบำรุงร่างกายและบำรุงกำลังช่วยแก้การหายช่วยดับความร้อนในร่างกายช่วยทำให้กล้ามเนื้อเป็นปกติมีส่วนช่วยในการลดความดันโลหิตสูงเป็นต้นครับสำหรับเจ้าผักกาดขาว ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับยังไงก็ลากันเท่านี้สวัสดีครับ